สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับวันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันนะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่สิบเจ็ดนะครับมีนาคมแล้วแล้วก็เป็นวันสุดสัปดาห์แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้พักผ่อนกันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็เรามาดูว่าไอเดียในการเทรดของทองคำวันนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็อัปเดตมุมมองของแต่ละคลื่นเพิ่มเติมครับก็อย่าลืมนะครับเช่นเคยนะครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการไลค์หรือว่าการแชร์ให้นะครับสำหรับน้ำใจเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะ เข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดของทั้งทั้งคริปโตแล้วก็ทองคำด้วยกันสามารถกดลิงก์ครับคำว่าแสดงเพิ่มเติมด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของเนื้อหาเพิ่มขึ้นมานะครับเลื่อนมาที่ด้านล่างของจอนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวไลน์กลุ่มพูดคุยแผนนะครับข้อที่สามตรงนี้สามารถทักเข้ามาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับ แผนการเทรดหรือว่าอยากจะสมัครเข้ามาอยู่ในกลุ่ม ในการเทรดด้วยกันก็ได้เพราะในกลุ่มจะมีทั้งแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำอัปเดตตลอดเวลานะใครที่อยากจะมีเพื่อนเทรดหรือว่าอยากจะมาเรียนรู้ด้วยกันก็ลองทักเข้ามาได้นะครับตัวนี้ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีการขายคอร์สนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะมีในส่วนของตัวระบบ Copy Trade นะครับสำหรับใครที่ใช้บัญชี exness อยู่แล้วหรือว่ายังไม่มีนะ สามารถกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะจะมีนะครับใครที่ไม่มีบัญชีนะครับอยากจะทดลองตัวระบบ Copy Trade ก็กดสมัครตรงนี้ได้นะครับใครที่ยังไม่เคยมีบัญชีส่วนใครที่มีบัญชีแล้ว อยากจะมากดสมัครเทรดทางเพจก็ดูกดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยจะมีข้อมูลแสดงผลงานการเทรดนะครับของของทางเพจเรานะครับก็คือจะมีบอกว่าผลตอบแทนสามเดือนล่าสุดเป็นยังไงนะครับแล้วก็ในส่วนของ ระดับความเสี่ยงต่างๆแล้วก็ประวัติการเทรดต่างๆผลตอบแทนต่อเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงใครที่สนใจอยากจะ ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยในการเทรดก็ได้นะก็จะเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลานะแต่ว่ามีเงินทุนนะอยากจะให้มีตัวช่วยในเรื่องของการสร้างผลตอบแทนก็คือหาคนที่เก่งๆนะระดับโลกเนี่ยมาช่วยในการเทรดนะไม่จำเป็นต้องเป็นผมก็ได้หรือว่าจะเป็นผมก็ได้นะใครที่สนใจก็ ลองกดเข้ามาได้นะครับตัวนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่าทักมันในส่วนของตัว ไลน์ แอดก็ได้นะครับกลับมาที่ในส่วนของตัวทองคำนะครับ ส่วนของตัวทองคำเนี่ย ภาพของ time frame มันเนี่ยเราเคยคุยกันไปในคลิปเมื่อวานแล้ว นะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึงก็คือจากชุดที่ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ราคามีการพักพักตัวก็คือออกข้างก็คือชุดเนี้ยก็คือมีการขายลงมาหนึ่งแท่งและขึ้นกลับหนึ่งแท่งถือว่า มีความผันผวนค่อนข้างสูงครับเดี๋ยวเรา drop ไปดู time frame week นะ จะเห็นภาพมากขึ้นถ้าดูจากมันเนี่ยมันก็เหมือนเป็นชุดเดียวนะพอเราไปดู week นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีการแยก segment นะครับแล้วก็ชุดนี้ที่เรากำลังตามอยู่เนี่ยมันกำลังก้ำกึ่งอยู่ว่าเราตามภาพของการขึ้นไปขึ้นหนึ่งปรับสองแล้วตัวนี้คือ สาม เอ็กซ์ นะครับแล้วตัวนี้คือขาที่สี่ แล้วตัวนี้คือการขึ้นของขาที่ห้าหรือเปล่าอันนี้ก็คือไอเดียที่หนึ่ง ครับแต่ว่าไอเดียเนี้ยที่ผมยังแคลงใจก็คือกรณีของสี่เนี่ยสี่ค่อนข้างปรับลึกนะแล้วก็ในเรื่องของระยะทางแล้วก็เวลาเนี่ยดูมันเทียบกับสองเนี่ยมันดูค่อนข้างใหญ่นะแต่ก็ก็ยังเป็นไปได้อยู่นะครับยังเป็นไปได้อยู่สำหรับมุมมองนี้ก็อาจถ้าจบก็จะมีการปรับตัวย่อชุด เอ บี ซี ต่อตามมุมมองของสายคลื่นที่เราเคยเรียนกัน กับไอเดียที่สองก็คือมองว่าทั้งชุดเนี่ยจบไปแล้วหนึ่งชุดนะครับก็คืออาจจะขึ้นเป็นขึ้นหนึ่งใหญ่ อาจจะขึ้นเป็นขา A ก่อนก็ได้ครับแล้วตรงนี้เป็นการย่อ B แล้วตรงนี้ก็คือการขึ้นของขา C อันนี้เป็นไอเดียเดิมที่เราเคยคุยกันเมื่อวานนะครับก็คือ support ในการขึ้นต่อ อันนี้เป็นไอเดียที่สองนะครับ แล้วก็ไอเดียที่สามก็คือชุดเนี้ยมันยังไม่ได้ขึ้นจริงหรอกจะมีการแยก segment ก็คือมองว่าตัวเนี้ย ขึ้นเป็นค่ายขา A แรกนะครับแล้วตรงนี้เป็นการย่อของขา A น้อยนะครับอันนี้เป็น A วงเล็บ ย่อ A น้อยขึ้น B น้อยนะครับ B อาจจะเบรกหัวตัวนี้ก่อนก็ได้หรือว่าไม่เบรกก็ได้พอจบ B แล้วจะมีการพักขา C ขาหนึ่งนะครับเพื่อจบ B วงเล็บแล้วก็ค่อยขึ้น ขา C ในภาพใหญ่นะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นความต่างของเคสที่ที่สามเนี่ย อาจจะดีสำหรับขา sell คือราคาจะมีการพักตัวลงมานะครับอยู่ที่ว่ามากน้อยก็คืออยู่ที่ว่าชุดเนี้ยจบตรงไหนนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราไปดูอ่านในในดีกรีข้างในกันว่ามีโอกาสเป็นเคสไหนพอเรา drop มาดูอ่า time frame ด้านในเราจะเห็นว่า week ก็มีการขึ้นนะครับเป็นชุดเดียวกันนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเรา drop ไปดู time frame day เลย พอเรา drop มาดู time frame day นะครับ mark จุดต่ำสุดของรอบที่แล้วนะที่ราคาลงมาเนี่ย เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยลงมาแล้วมีการยก low ตรงนี้ก็คือทำ high ทำ low แล้วก็ยก low ตรงนี้ ก็เลยมองว่าตรงเนี้ยถ้ามองว่าเป็น impulse ได้ไหมก็มองว่ามองว่าได้อยู่นะคืออาจจะเป็นขึ้นหนึ่งปรับสองแล้วตรงนี้คือขึ้นสามนะยังไม่แน่ใจว่าสามจบหรือยังนะครับ ถ้าสามจบแล้วอาจจะอาจจะได้เจอการย่อของขึ้นสี่ในภาพใหญ่เพื่อวิ่งขึ้นขึ้นห้าถ้าชุดนี้เป็น impulse นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอ ตลาดเฉลยนะครับตลาดเฉลยแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือชุดนี้ไม่ได้ขึ้นเป็น impulse ขึ้นเป็นแค่ A rebound B แล้วก็คือ C นะครับเพื่อจบ B ในภาพใหญ่ตรงนั้นเนี่ย แล้วค่อยลงขา C ถ้าเป็นเคสเนี้ยนะครับถ้าเป็น impulse ก็อาจจะขึ้นได้แรงกว่าอีกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ต้องมาตามต่อผมไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะขึ้นเป็นในรูปแบบของอะไรนะครับเพราะสิ่งที่สนใจคือ พอเรารู้แล้วเนี่ยว่ามันมีโอกาสเป็นเคสไหนเนี่ยเดี๋ยวรอกราฟเฉลยเราก็จะเห็นภาพพร้อมกันนะเราไม่จำเป็นต้องไปคาดการณ์หรือว่าไปเดาครับให้กราฟเฉลยเราก็รู้เองแต่สิ่งที่เราสนใจคือว่า เราจะหาจังหวะเทรดยังไงเพราะฉะนั้นผมก็เลย drop ไปดูว่าจากจุดที่มันย่อตรงนี้นะครับหนึ่งแปดแปดห้าเนี่ยอ่ามันมีโอกาสจบชุด ขาขึ้นตรงนี้หรือยังว่าเราจะหาจังหวะเล่นหน้า buy หรือว่าหน้า sell ต่อดีอ่ะเดี๋ยวลองไปวิเคราะห์พร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นรอบอย่างหนึ่งก็คือ Sto ตัวนี้ก็คืออยู่ในโซน overbought ถ้าชุดนี้ไม่ผ่าน high ก็ระวังเป็นการพักตัวที่อ่าแรงๆได้รอบหนึ่งเลยนะครับ มาดู time frame สี่ชั่วโมงนะครับ จากจุดที่เรา mark นะครับ จุดที่เรา mark เนี่ย พอพอ mark ตรงนี้ไว้ใช่ไหมมองว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นคลื่นหนึ่งใช่ไหมตัวนี้คือคลื่นสองนะครับที่เราคุยกันก็คือ A B สองแล้วตัวนี้อาจจะเป็นคลื่นสาม x หรือเปล่านะครับแล้วก็ตัวนี้คือคลื่นสี่ตัวนี้คือคลื่นห้าอันนี้ก็คือไอเดียที่หนึ่งก็คือ ตอนนี้เรามองว่า คลื่นห้าเนี่ยจบไปแล้วก็คือขาขึ้นช่วงนี้น่าจะจบแล้วตรงนี้น่าจะเป็นการพักตัวของขา A ก็คือมีโอกาสที่จะพักตัวลงต่อ ของของขาสี่ในภาพใหญ่จำได้ไหม ซึ่งอาจจะเป็น A แรกหรือเป็นคลื่นสี่ก็ได้นะครับ อ่าตอนนี้แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ยังบ่งบอกและยืนยันไม่ได้คือราคายังไม่ได้ถึงกดดีกรีขั้นต่ำก็คือ วัดที่ชุดจากขาสองเนี่ยตอนนี้ราคาลงมาก็คือยังไม่ถึงนะครับกดดีกรีขั้นต่ำ สามสิบแปดจุดสอง หรือ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ไม่ได้ชัวร์นะว่ามันมีโอกาสจะพักไปขึ้นสี่นะครับไอเดียที่หนึ่งไอเดียที่สองก็คืออาจห้าอาจจะยังไม่จบก็ได้ก็คืออาจจะขึ้นเป็นขึ้นหนึ่งตัวนี้ย่อเป็นขึ้นสอง ตัวนี้ก็คือขึ้นสามนะครับ และตัวนี้ก็คือการจบสี่แต่ตัวนี้ก็คือขาห้าขาห้าอาจจะแบ่งเป็นเป็นชุดขึ้นย่อยนะแต่ว่าคืออาจจะเป็น A B C นะครับถ้าขึ้นมีการขึ้นทำ high นะ C ก่อนนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งชุดอาจจะเป็น D แล้วก็ขึ้นขา E อาจจะเป็นริมแบบนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะแล้วค่อยจบห้า แล้วก็ลงนะครับแบบนี้ก็ไม่ไม่ผิดนะครับก็คือสามารถเป็นไปได้อยู่ก็คือตัว diagonal ก็ขึ้นไปทำ high นิดนึงแล้วก็ มีการทิ้งตัวลงมาแบบนี้นะครับ A B C D แล้วก็ขาจบขา E แล้วก็ค่อยทิ้งตัวเป็นการจบชุดขึ้นอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยอันนี้ไอเดียที่สองนะครับก็คือชุดเนี้ย ถ้าเป็นถ้าเรามองภาพรวมตอนนี้ผมก็เลยมองว่า upside ในการขึ้นก็น่าจะไม่เยอะนะมองว่ามันเป็นปลายเทรนถ้าจะไล่ buy ผมมองว่า ก็ต้องมีเวลาเฝ้านะถ้าจะเล่นหน้า buy ส่วนตัวก็คืออาจจะ bias เล่นหน้า sell แต่ว่าต้องมี stop loss เพราะว่าถ้าเราเจออีกเคสหนึ่งก็คือในภาพใหญ่ถ้าเกิดว่าชุดเนี้ย มันขึ้นเป็น ขา A B C เลยในภาพแรกที่ผมยกตัวอย่างไปก็คือ ชุดเนี้ยมันคือขา เนี่ย A B แล้วขึ้นขา C เลยมันจะขึ้นได้ค่อนข้างแรงแต่ว่ายังไงโครงสร้างภาพย่อยมันก็ต้อง support ด้วยนะครับ support ด้วย เพราะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราต้องมาตามดูก็คือตรงเนี้ยมัน วิธีแรกก็ต้องมาดูว่าห้าเนี่ย ห้าจบไปหรือยังนะครับหรือว่ายังไม่จบถ้าไม่จบก็จะเป็นไอเดีย diagonal ที่ผมบอกมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ ประมาณนี้แต่สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือกราฟเริ่มมีการ sideway ข้างซึ่งกินเวลาแต่ถ้าเทียบกับไซส์ตรงนี้มันก็ยังพอๆกันอยู่นะมันยังก้ำกึ่งอยู่นะมันสามารถที่จะงัดขึ้นขึ้นไปต่อได้อยู่ นะครับ ทีนี้เรา drop มาดู time frame หนึ่งชั่วโมงครับ เรา drop มาดูหนึ่งชั่วโมงผมก็เลยมองว่าถ้าตรงนี้ เป็นชุดขาลงนะชุดขาลงก็คือตรงนี้คือ สาม เอ็กซ์ ที่เรามองกันว่ามันจบตรงนี้ใช่ไหม สาม เอ็กซ์ และตรงนี้ก็คือการจบของขาสี่ในภาพใหญ่ใช่ไหม ก็คือตรงนี้อาจจะลงมาเป็นขา A ใช่ไหม แล้วตัวนี้ก็คือขา B แล้วตัวนี้คือขา C ถ้าตัวนี้คือขา C ตัวนี้จะเป็นขึ้นหนึ่ง นะครับย่อสองนะครับแล้วตัวนี้จะเป็นขึ้นสามนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นการย่อของขาสี่เดี๋ยวลองเช็คนิดนึงแล้วก็ขึ้นขาห้า ถ้าจบตรงนี้แล้วไม่ได้ break high ตรงนี้นะ มีโอกาสนะที่จะแล้วมีจุดกลับตัวมีโอกาสนะที่ราคาจะลงต่อค่อนข้างแรงหรืออย่างน้อยๆก็ แถวโซน ใกล้ๆโซนฐานสองเนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาเล่นรอบได้แล้วก็หรือว่าโซนโซนด้านล่างนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าไม่ใช่นะก็คือมันจะทะลุไปโซนด้านบนก็คืออาจจะเป็นตัว diagonal ที่เราเรามองกันก็คือจะไปที่ หนึ่งแปดสี่ห้า หนึ่งแปดห้าสาม เป็น target zone ด้านบน ถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นตัว diagonal เนี่ยมีโอกาสที่มาโซนด้านบน เพราะฉะนั้นตรงโซนตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครจะ play safe หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับ หนึ่งเก้าสี่ห้า หนึ่งเก้าห้าสาม เป็นโซนที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ วาง stop loss ไว้ที่หนึ่งแปดหกอ่าหนึ่งเก้าหกหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งขาแนวต้านระยะสั้นนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นชุดขึ้นเดียวกันมันไม่ควร break high นี้นะ ก็คืออาจจะเหลืออีกขาหนึ่งก็คืออาจจะมาที่หนึ่งเก้าสามสี่ หนึ่งเก้าสามเจ็ดนะครับ ไม่ไม่ควรเกิน high นี้นะ หนึ่งเก้าสามเจ็ดมันจริงๆไม่ควรเกินแหละ ก็คือประมาณหนึ่งเก้าสามสี่ถึงหนึ่งเก้าสามเจ็ดเนี่ย แล้วมีแท่งกลับตัวลงเนี่ยน่าสนใจในการหาจังหวะเล่นหน้า sell ลงมานะครับพอมองว่าตัวเนี้ยอย่างน้อยอาจจะได้เล่นย่อของชุดเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอาจจะได้เล่นรอบย่อ สามสิบแปดจุดสอง ของชุดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันปรับตัวลงแรงนะครับ ถ้าตัวนี้เป็น เป็น impulse เนี่ยอาจจะได้เล่นของขาที่สามก็คืออาจจะลงมาที่โซนนี้เลย เพราะฉะนั้นฝั่ง buy ผมก็เลยมองว่าถ้าจะรอ play safe ของหน้า buy ผมก็เลยจะรอดูที่โซนดีกรีขั้นต่ำก็คือ หนึ่งแปดแปดสอง นะครับ แล้วก็ หนึ่งแปดเก้าสอง จีซ่าหนึ่งแปดเก้าสาม เป็นโซนที่น่าสนใจในการหาจังหวะเล่นหน้า buy ของทองคำรอบนี้ ก็ถ้าปรับตัวลึกๆเลยก็อาจจะมองที่ หนึ่งแปดห้าห้า หนึ่งแปดหกหก นะครับ ประมาณนี้เป็น target zone ในการลงนะครับ ประมาณนี้น่าจะพอเห็นภาพนะไอเดียของตัวทองคำนะครับ เดี๋ยวเราจะมารอหาจังหวะดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับแผนการเทรดทองคำก็ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเพื่อนทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ